ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง RAA 13 HD TV แล้วนะครับนี่เราก็จะมาแคสเกมอันนี้คือพวกเขาไลฟ์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามชม แคสเกมนี้ก็อยากจะบอกว่า ทำ EP สุดท้ายแล้วครับเพราะว่าเรามีเกมใหม่จะมานำเหนอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งเล่นเกมใหม่กันแต่ EP นี้เราก็ต้องบ๊ายบายแล้วนะครับถ้าจบ EP นี้ต้องบ๊ายบายเกมนี้แล้วเราก็จะไปเล่นเกมอื่นกัน ก็ไม่ต้องเสียใจบอกเลยว่าเกมนี้สนุกแน่นอน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราเก็บเงินนี่ถึง1 ล้านนะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาอัพของพออัพเสร็จก็เป็นการจบคลิปเรียบร้อย ให้ทุกคนเดานะครับว่า เกมต่อไปที่เราจะแคสเป็นเกมอะไรนะครับ ไป600,000แล้ว มันช่างเร็วอะไรขนาดนี้ซะเหลือเกิน ดึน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  เร็วเร็วเร็วดึนดึน ได้600,000แล้วอ่ะ700,000แล้ว700,000แล้วนะครับทุกคน โอ้ย ความรักที่เริ่มจางคลายไม่นานน้อยเหลือเพียงศูนย์ โฆษณาอีกแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่โฆษณาไปประกาศนะครับเอ้ยไก่เงียบดิ โถ ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครเสียงใครไม่รู้กูไม่รู้จักมึง ไป เร็ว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  ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้800,000แล้ว ช่างเร็วอะไรขนาดนี้ โอ้ว้า โอ้อา พี่ แป๊บหนึ่งแคทเกมอยู่นี่ ไม่เป็นไรนี่แคทไปแล้วนี่
ตรงนี้หน่อยตรงนี้ที่เดิม
ก็จะมีเสียงน้องกับเสียงพี่เข้ามาหน่อยนะครับ
แดดก็มาเหรอ มองไม่เห็นเขา
เกษียณเมื่อไหร่ครับเนี่ย เฮ้ยอย่าเสียงดังดิเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอยากโดนแล้วไง <laughs> ปั๊มตังปั๊มตังปั๊มตังว้า1 ล้านแล้วนะนี่ ล้านหนึ่งแล้วล้านหนึ่งแล้วไปอัพของแล้วก็ถึงเวลาอำลาเกมนี้
ฮะตุ๊กตาเหรอ เดี๋ยวปีหน้าก็ต้องลาเกมนี้เราลบ
เอ้ยเฮ้
ตอนนี้ยังอัดอยู่
ก็บอกแล้วว่าอัดไปแล้วทำไมเหรอก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับวันนี้ก็
มาแล้ว เข้ามาตัว
<laughs> ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง RANA13 HD TV ด้วยนะครับ อันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้ ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ ช่องเราจะได้มียอดวิวเยอะๆแล้วก็ยอด ไลค์ยอดผู้ติดตามเยอะนะครับก็ไปแล้วบ๊ายบาย